สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านที่ชอบเรื่องเล่าลึกลับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ไขปริศนาหลอนในเรื่อง เสียงเรียกกลางทุ่ง คืนหนึ่งในปลายฤดูฝน เมื่อฟ้าผ่าเป็นจังหวะไกลๆ นาในหมู่บ้านเล็กๆทางเหนือ ยังคงมีควันไฟจากครัวบ้านลอยขึ้นทาบท้องฟ้า เต้ ชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาได้กลับจากเมืองใหญ่มารดน้ำในนาข้าวให้พ่อที่ป่วย เขาได้เช่าบ้านไม้เก่าใกล้ทุ่งนา เพื่อที่มันจะได้ประหยัดประหยัด ในแต่ละคืนเต้จะนั่งจุดตะเกียง ดื่มชาจนดึก ก่อนจะได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆจากทางทุ่ง คนในหมู่บ้านเล่าว่าเมื่อสิบปีที่แล้ว มีคนตายกลางทุ่งนา เกิดอุบัติเหตุในตอนกลางคืนไม่มีศพพบเลย ชื่อของเขาคือแก้ว หลังจากนั้น ชาวบ้านมักเห็นใครเดินไปทุ่งยามค่ำคืน จะมีแสงเล็กๆ เคลื่อนไหวตามต้นหญ้า เหมือนใครเฝ้ารออะไรบางอย่าง
คืนหนึ่ง เต้ตอนหลับไม่ลง เห็นแสงเล็กๆเดินเลียบคันนามาเรื่อยๆ จนหยุดที่มุมหนึ่งของทุ่ง แสงนั้นไม่เหมือนโคมไฟของคน มันสั่นๆ ลักษณะเหมือนคนหายใจ เต้รู้สึกเหมือนถูกเรียกให้เดินออกไปดู เขาโผล่หัวออกไปจากบ้าน เห็นเงาเล็กๆยืนนิ่งอยู่กลางทุ่ง ห่างจากเขาราวสิบเมตร ใครอยู่ตรงนั้น เต้ตะโกนถาม แต่เงานั้นไม่ตอบ แต่มีเสียงบางอย่างคล้ายคนกระซิบผ่านมาในลม กลับบ้าน กลับบ้าน เต้รู้สึกเหมือนมีคนมองลึกเข้าไปในหัวใจของเขา ความหนาวสะท้านเกิดขึ้นตั้งแต่หัวไปจนถึงปลายเท้า เขาเดินเข้าไปหาเงานั้น ภายใต้เงานั้นมีรูปร่างเหมือนคน แต่ภายในดวงตากลับดูว่างเปล่า เมื่อเต้ขยับเข้าไปอีก เขาเห็นที่พื้นมีรอยเท้าลึกๆประหลาด เหมือนรอยเท้าคน ผสมกับรอยของใครสักคนที่พยายามลากอะไรหนักๆ แก้ว เต้ลองพูดชื่อที่เขาเคยได้ยิน เต้รู้จักเรื่องราวของแก้ว แต่ไม่เคยเห็นหน้า เต้เริ่มคิดว่าอาจเป็นภาพหลอน แต่จู่ๆมีเสียงกระซิบที่ชัดขึ้น กลับบ้าน หยุดรอ พาไปด้วย
เต้คิดถึงข่าวเก่าที่เคยได้ยิน คนที่ชื่อแก้ว ถูกทิ้งไว้กลางทุ่ง ไร้คนค้นหา และวันนั้นฝนตกหนัก แก้วได้หายไปในคืนนั้น ภายหลังมีคนเห็นแสงเล็กๆ แต่ไม่มีใครแน่ใจว่าสิ่งนั้นคืออะไร เงานั้นเอนตัวราวกับอยากจะเดินมาหา แต่กลับยืนนิ่ง เต้ย่อตัวลงเห็นสิ่งหนึ่งกองอยู่ในแปลง กระเป๋าเล็กๆของเด็ก มีรูปถ่ายลายคราบน้ำมัน และกระดาษที่ขาดชายมุม ในรูปคือผู้ชายหน้ายิ้มและเด็กตัวเล็กๆ ชื่อบนกระดาษเขียนว่า แก้ว พ่อของฉัน ลมพัดแรงขึ้น เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นคำสุดท้ายที่จับใจ เต้ได้ยินชัดจนสั่น พา กลับ บ้าน เต้รีบอุ้มกระเป๋านั้นวิ่งไปตามรอยเท้าแปลกๆ เสียงฝีเท้าเงยตามหลัง แต่ไม่เร็วกว่าเต้ เมื่อเต้ถึงประตูบ้าน พ่อของเต้ออกมาพบสีหน้าเคร่ง เขาจับกระเป๋าไว้แน่น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว
พ่อบอกว่า แก้วคือเพื่อนสมัยหนุ่ม พ่อเคยสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกัน แต่วันหนึ่ง แก้วหายไป พ่อไม่เคยหยุดหามัน แม้จะผ่านมานาน พ่อบอกว่าได้ยินเสียงบางอย่างเรียกชื่อเขาเหมือนเสียงเก่า คืนนี้แก้ววนกลับมาเรียกหาคำสัญญาที่หลงเหลือ หลังคืนวันนั้น แสงในทุ่งเลือนหายไปอย่างช้าๆ เหมือนคนหนึ่งที่ได้สิ่งที่หายไป แต่ว่าตั้งแต่คนเห็นแสงครั้งสุดท้าย มีคนบอกว่า หากใครออกไปยามค่ำแล้ว มีคนบางคนขอให้พากลับบ้าน จงทำ เพราะบางเรื่องที่รอคอย มันรอไม่ไหวจริงๆ
ถ้าทุกท่านชอบเรื่องเล่านี้ กด Like กด Subscribe กดติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้รับชมเรื่องใหม่ๆไปพร้อมกัน สวัสดีครับ